ขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ
ฉันเข้าก่อน
เอามากันแล้วเหรอบีมลูกหมู
ค่ะท่านประธาน ว่าแต่ท่านประธานเรียกพวกเรามาพบ มีงานอะไรให้พวกเราทำหรือเปล่าคะ หรือว่าท่านประธานจะชวนบีมไปกินข้าวคะ บีมพร้อมเสมอนะคะ
ไม่ใช่หรอกคุณบีมผมกินข้าวคนเดียวได้
บีม พูดเล่นนะคะ แกขำอะไรยีลูกหมูเดี๋ยวถึงนะ
เอาละครับที่ผมเรียกพวกคุณมาวันนี้ผมจะฝากให้พวกคุณดูแลความเรียบร้อยและจัดเตรียมห้องอาหารให้ผมหน่อยนะครับ
จัดห้องอาหาร จะมีแขกมาเหรอคะท่านประธาน
ใช่แต่ไม่ใช่แขกที่ไหนหรอกคุณแม่ของผมเอง
โห วันนี้คุณแม่ท่านประธานจะมาบริษัทเหรอคะ ดีเลยค่ะบีมยังไม่เคยพบหน้าท่านเลยงั้นเดี๋ยวบีมจะโชว์ศักยภาพตอนหลับท่านให้เป็นอย่างดีเลยนะคะ
งั้นเดี๋ยวหนูช่วยบีมอีกแรงนะคะ
ไม่ต้องหน้าที่นี้ฉันจัดการเองเพราะคนบ้านนอกอย่างเธอคงไม่รู้จักวิถีชีวิตของพวกผู้ดีหรอก ใช่ไหมคะท่านประธาน
นี่คุณบีมอย่าพูดแบบนั้นเลยก็ช่วยกันต้อนรับคุณแม่ผมนั่นแหละ โอเคนะ
ก็ได้ค่ะท่านประธาน
ฮัลโหลจ้ะพ่อ มีอีหยังจ้าจังโทรมาหาลูกสาวได้ อีหยังนะ แม่สิเขามามื้อนี้บ่ มาได้จ้าแต่ว่าช่วงนี้หนูบ่ว่างแม่บ่สิบ่ว่าแม่นบ่ อ๋อสิเอาของมาให้ซื่อๆแม่นบ่ได้จ้า จ้าซ้ำนี่ล่ะคิดฮอดพ่อเด้อ
นี่ลูกหมู อย่าให้แม่แกมานะถ้าจะมาให้มาวันอื่นเธอก็รู้ว่าวันนี้คุณแม่ท่านประธานจะมาเยี่ยมบริษัทอย่าทำให้เสียบรรยากาศ เข้าใจไหม
ถอยมาอีกนุกถอยมาเลยยาวๆเลยลูกถอยถอย
ครับป้า ผลไม้พวกนี้ไม่เอามาเยอะไปเหรอครับป้า
ไม่หรอกเอามาให้ลูกทั้งทีให้กินเป็นปีไปเลยเดี๋ยวยกเข้าไปไว้ข้างในด้วยล่ะ
ครับครับ
ถือระวังระวังนะลูกเดี๋ยวจะช้ำหมด
ครับป้า
บริษัทเปลี่ยนไปเยอะเลยนะลูก
ก็ตามกาลเวลานะคะคุณแม่ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ตอนนี้เลยเหรอคะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ
มีอะไรเหรอลูก
หนูต้องไปทำเอกสารส่งด่วนนะคะ คุณแม่รอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวหนูมา
ได้ลูกไปเถอะ
เมื่อไหร่คุณแม่ของท่านประธานจะมา จะได้เสนอตัวเป็นลูกสะใภ้
อ้าว เสร็จธุระแล้วเหรอลูกหมู อ้าวสวัสดีจ้ะ
ป้าคนสวน ป้าเข้ามาในนี้ได้ยังไงเนี่ย ใครพาป้าเข้ามา
เออลูกหมูพาป้าเข้ามาจ้ะ ทำไมเหรอ
กล้าขัดคำสั่งฉัน พาแม่มาเหรอยายลูกหมู
เออ ว่าแต่หนูเป็นพนักงานที่นี่เหรอจ๊ะ
ฉันจะเป็นอะไรมันก็เรื่องของฉัน ป้าจะมาสอนรู้ทำไม
นี่หนูทำไมพูดจากับผู้ใหญ่แบบนี้ล่ะ ฉันรุ่นแม่เธอเลยนะ มีกาลเทศะหน่อยสิ
ทำไมฉันจะพูดไม่ได้คะ ป้า อย่าคิดว่าป้าเป็นแม่ของลูกหมู แล้วฉันจะไม่กล้าทำอะไรนะ ฉันน่ะทนได้หมดแหละ
เฮ้อ คนนิสัยแบบเธอ ฉันคงสอนอะไรไม่ได้แล้วล่ะ เพราะมันแก้ยากเกินเยียวยา
นี่ป้า ต่อว่าฉันยังไม่พอ ยังกล้าตัวสกปรกสกปรกของป้าไปนั่งบนโซฟาแพงๆอีกนะ
ทำไมฉันจะนั่งไม่ได้ ในเมื่อลูกของฉันให้มานั่งรอที่นี่
นี่มันอะไรอ่ะ
ก็ผลไม้ไง ฉันเอามาฝากลูกฉัน เธอจะกินหรือไง
โอ๊ยป้า ฉันไม่กินผลไม้เป็นบ้านจากสวนบ้านนอกแบบนี้หรอก ถ้าฉันจะกิน ฉันต้องกินผลไม้นำเข้า เกรดพรีเมียมเท่านั้น ไอ้ผลไม้กะโหลกกะลาแบบเนี้ย ป้าเอาไปให้วัวให้ควายกินนู่นไป
แหม ปากเธอมันสูงส่งขนาดนั้นเลยเหรอ แต่เท่าที่ฉันฟังจากคำพูดของเธอ มันไม่น่าจะสูงขนาดนั้นนะ
นี่ป้าว่าฉันปากต่ำเหรอ
อันนี้ก็แล้วแต่จะคิดจ้ะ
อยากเห็นฉันร้ายใช่ไหม ได้ แต่ถ้าฉันร้ายป้าก็อย่าไปฟ้องลูกก็แล้วกัน
นี่เธอจะทำอะไรอ่ะ หยุดนะฉันบอกให้หยุด หยุดนะ
ฉันไม่หยุด
อย่าทำอะไรเนี่ย ฉันบอกให้หยุด
อย่ามาจับฉัน
บีมหยุดนะเธอทำอะไรของเธอเนี่ย
เธอมาก็ดีแล้วลูกหมูเธอรีบพาแม่ของเธอกับของบ้านนอกพวกนี้ออกไปจากบริษัทเดี๋ยวนี้เลยนะ เร็วๆก่อนที่คุณแม่ของท่านประธานจะมาที่นี่ ท่านประธานคะไม่ต้องห่วงนะคะบีมเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อยแล้วค่ะบีมจะไม่ยอมให้แม่ของยายลูกหมูมากวนใจคุณแม่ของท่านประธานแน่นอนค่ะ
บีม พอสักทีเถอะเขาไม่ใช่แม่ของฉัน
ถ้าไม่ใช่แม่ของเธอแล้วจะเป็นแม่ของใคร
แม่ของผมเอง คนที่คุณดูถูกเหยียดหยาม เขา คือแม่ของผม
โอ้ยแม่คิดถึงจริงๆเลยลูกเป็นไงทำงานเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกครับคุณแม่สบายมาก
ไม่เหนื่อยก็ดีแล้วลูกช่วงนี้แม่ก็วุ่นวุ่นอยู่กับสวนไม่ได้เข้ากรุงเทพเลย
ไม่เป็นไรครับคุณแม่ แล้วนี่คุณแม่อยากเดินดูบริษัทไหมครับ ผมจะได้ให้ลูกหมูพาไป
อืมก็ดีเหมือนกันลูก
โอเคครับ เดี๋ยวผมเสร็จธุระแล้วจะรีบตามออกไป ผมฝากด้วยนะ ลูกหมู
ค่ะ เชิญทางนี้ค่ะคุณท่าน
คุณทงคุณท่านอะไรเรียกแม่เถอะจ้า
ค่ะคุณแม่
คุณแม่ของท่านประธาน
ใช่ เจ้านายของเธอเป็นลูกชายฉันเอง
ท่านประธานก็รวย คุณแม่ของท่านประธานไม่ใช่พวกคุณหญิงคุณนายหรอคะ
ทำไม ถ้าแม่ผมไม่ใช่คุณหญิงคุณนาย มันแปลกตรงไหน
ไม่แปลกค่ะไม่แปลกค่ะหนูขอโทษค่ะท่านประธานหนูไม่รู้
คุณบีม ครั้งนี้คุณทำเกินไป ผมขอพักงานคุณ1 เดือน
1 เดือนเลยเหรอคะ
ใช่
แค่พักงานไม่พอหรอกลูกเพราะกว่าแม่จะเก็บผลไม้พวกนี้มาได้ แม่ต้องเหนื่อยขนาดไหน ผู้หญิงคนนี้ต้องชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมด
ทั้งหมดเลยเหรอคะ บีมไม่มีจ่ายหรอกค่ะโดนพักงานเดือนไม่ได้แบบนี้บีมจะเอาเงินมาจากที่ไหน
ผมไม่รู้ ยังไงคุณก็ต้องชดใช้ เพราะถ้าคุณไม่ชดใช้ ผมจะไล่คุณออก
ก็ได้ค่ะก็ได้ค่ะบีมชดใช้ให้ก็ได้ค่ะแต่อย่าไล่บีมออกเลยนะคะเดี๋ยวบีมไปหาเงินมาจ่ายให้ค่ะนะคะ
ไปกันเถอะปีเตอร์แม่ไม่อยากอยู่ตรงนี้เสียอารมณ์
ครับคุณแม่
ไป
ท่านประธานคะท่านประธาน
เธอทำตัวเองนะบีม
ท่านประธานคะสรุปท่านประธานจะไม่ไล่บีมออกใช่ไหมคะเดี๋ยวบีมหาเงินมาชดใช้ให้จริงๆนะคะ เฮ้ยทำบ้าอะไรของฉันเนี่ย อันนี้ต้องชดใช้แถมแฟนท่านประธานก็ไม่ได้เป็นอีก
หูยจริงเหรอคุณนุกขอบคุณมากๆเลยนะที่เอาข่าวมาบอกเจ๊
ไม่เป็นไรครับเจ๊เสี่ยเขาให้มาบอก แล้วอีกอย่างเฮียเขาก็โสดมานานแล้วด้วยครับ
ดีงั้นเดี๋ยวเจ๊พาลูกสาวเจ๊ไปให้เฮียเขารู้จักนะพวกเราค้าขายเหมือนกันถ้าได้ดองกันก็คงจะพากันรุ่งเรือล่มในหนองทองมันจะไปไหนล่ะใช่ไหมคุณนุก
<laughs> ใช่ครับ
ยังไงก็อย่าลืมบอกเฮียเขานะว่าลูกสาวของเจ๊เพียบพร้อมเป็นกุลสตรีเหมาะสมกับลูกชายเจ้าของร้านทองที่สุด
แม่ เที่ยงแล้วทำไมไม่ปลุกหนูลงมากินข้าวหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ย
เออ ยายบีม
อุ้ยแม่หยิกหนูทำไมเนี่ยเจ็บ
เออ งั้นผมขอกลับก่อนดีกว่าครับเจ๊
ค่ะคุณนุ๊ก ยายบีมเห็นไหมน่ะคุณนุ๊กนั่งอยู่หัวโดกออกมาสภาพนี้ได้ยังไงเนี่ย
เอ้าแม่แล้วใครเขาจะไปรู้ล่ะ
ไม่ต้องมาเถียงแม่เลยนะไปเลยรีบไปอาบน้ำแต่งตัวให้มันดูเป็นผู้เป็นคนหน่อยให้สมกับที่แม่เป็นโม้เขาไว้เยอะ
โอ้ยรู้แล้วนะแม่
ไปเลยไปเลยเร็วๆวาสนาจะได้เป็นสะใภ้ร้านทองกับแกนี่
โอ้ย
เอาไป
อะไรกันคะเจ๊ ทำไมหนูได้5,000เงินเดือนหนู9,000ไม่ใช่เหรอคะ
นี่ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีแกก็ช่วยลดต้นทุนหน่อยไม่ได้มั้งไง อย่าลืมนะว่าแกเป็นเด็กกำพร้าถ้าฉันไม่รับแกมาเป็นเด็กเสิร์ฟให้ข้าวให้น้ำแกป่านนี้แกคงไปนอนอยู่ใต้สะพานลอยแล้วมั้ง
แต่ว่าหนูก็ทำงานบ้านอย่างอื่นแทนค่าอยู่ค่ากินนะคะ แถมค่าน้ำค่าไฟหนูก็ช่วยจ่ายนะคะ
นี่แกทวงบุญคุณฉันเหรอฉันให้อนาคตแกนะ
เปล่านะคะ
ไม่ต้องเถียงได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้น
แม่คะ ดูดีหรือยังคะ
โอ้ยสวยมากลูกแม่
ถ้าสวย หนูขอเงินออกไปข้างนอกหน่อยสิคะ
โอ้ยแม่ไม่มีให้หรอกแม่เพิ่งจ่ายค่าแรงให้ยายลูกหมูไปจะเอาเงินจากไหนมาให้หนู
นี่ยายลูกหมู เอาเงินมายืมหน่อยสิ
เออ ไม่มีให้ยืมหรอกค่ะ
ก็ อยู่ไหน
เอ้ยเฮ้ย
มา
คุณบีมเอามานะคะ
ขอยืมหน่อยนะ
ไม่ได้นะคะคุณบีม
แกอย่าขี้งกไปหน่อยเลย เดี๋ยวฉันได้เป็นสะใภ้ร้านทองเมื่อไหร่ ฉันคืนให้แก2 เท่า ไปก่อนนะคะแม่ เดี๋ยวหนูกลับมาค่ะ
โอเคลูก แล้วรีบกลับมาละเผื่อเฮียเข้ามาที่ร้าน
ค่ะ
เอา ไม่ต้องมาตีหน้าเศร้า คนอย่างแกไม่ต้องใช้เงินอะไรมากหรอก ไปรีบไปทำงาน
คุณครับ ที่นี่เป็นร้านอาหารใช่ไหมครับ พอจะมีอะไรให้ผมกินไหม
มีสิ มีสิ นายหิวเหรอ
ใช่ครับ วันนี้ทั้งวันผมยังไม่ได้กินอะไรเลย
เอ้าเหรอ งั้นนายเข้าไปข้างในก่อนสิ เดี๋ยวฉันหาอะไรให้กิน
โอเคครับ โห น่ากินมากเลยนะครับ
นายกินก็กินสิ กินเยอะๆเลยนะ
ครับ เออ คือว่าผมไม่มีเงินจ่าย ผมกินได้ใช่ไหมครับ
กินได้ เดี๋ยวฉันจ่ายให้
คุณนี่ใจดีจัง เป็นเจ้าของร้านนี้เหรอครับ
ไม่ใช่หรอก ฉันเป็นลูกจ้างน่ะ ถึงฉันจะมีไม่มาก แต่ฉันก็อยากให้นายได้กิน เอ้า กินเถอะ เย็นหมดแล้ว
ขอบคุณมากนะ อืม อืม ว่าแต่เธอชื่ออะไรเหรอ
ฉันชื่อลูกหมู
อืม ลูกหมูเหรอ
กินไว้ก่อนเดี๋ยวติดคอ
ยายลูกหมูปิดร้านได้แล้วนะ เย็นป่านนี้แล้วไม่น่าจะมีลูกค้าแล้ว ตาย แกให้คนจรจัดมากินข้าวในร้านฉันได้ยังไง ที่นี่ร้านฉันนะ ไม่ใช่โรงทาน แกถือวิสาสะอะไรมาทำแบบนี้ฮะ
หนูแค่แบ่งข้าวให้เขากินเองนะคะเจ๊ เราเป็นเพื่อนมนุษย์ก็ต้องช่วยเหลือกันสิคะเจ๊ แล้วอีกอย่างข้าวที่หนูเอามาให้ก็เป็นข้าวก้นหม้อแล้ว
ฉันไม่สน ข้าวก้นหม้อฉันก็ไม่ให้ ต่อให้เป็นข้าวหมา ข้าวแมว กระดูก หรือแม้กระทั่งก้างปลาฉันก็ไม่ให้มันกิน
เจ๊
รีบออกไปจากร้านฉันเดี๋ยวนี้
เกิดอะไรขึ้นคะแม่
ก็ยายลูกหมูนะสิ พาคนจรจัดมานั่งกินในร้านหน้าตาเฉย
อี เขียขยงอ่ะ นี่ยายลูกหมู แกลืมกำพืชตัวเองไปแล้วเหรอ แกเป็นแค่ลูกจ้าง ส่วนฉันเป็นถึงลูกสาวของเจ้าของร้าน ฉันยังไม่มีความคิดโง่ๆให้คนอย่างมันก้าวเข้ามาเหยียบในร้านเลย บอก
คุณบีม
ทำไมยายลูกหมู แกเดือดร้อนแทนมันเหรอชอบมันหรือไงหรือจริงๆแล้วมันเป็นแฟนแก
อุ๊ยแม่ ก็เหมาะสมกันดีนะคะ ดูสิ คนจรจัดกับลูกจ้างตอกต่อย น่าขำจังเลยนะคะ
ไปเลยลูกหมูฉันเลิกจ้างแกต่อไปนี้จะใส่หัวไปไหนก็ไป
เจ๊ เลิกจ้างหนูกระทันหันแบบนี้แล้วหนูจะไปทำงานที่ไหนล่ะคะ
ฉันไม่สนมันชีวิตแก ขอให้สนุกกับการใช้ชีวิตที่ตากต่ำในอนาคตนะ
ไป ชิวๆ
น่าแปลกใจจังเลยนะครับที่พวกคุณเป็นคนที่มีพร้อมทุกอย่าง ทั้งอาชีพ ฐานะ เงินทอง <laughs> แต่ขาดอย่างเดียว คือไร้ความเมตตาไม่หลงเหลือความเป็นคน
นี่แกกล้าว่าพวกฉันเหรอ
แม่ทำไงดีคะ
อย่างนี้ต้องเจอฝ่ามือเจ๊จุ๋ม
อ้าวเจ๊จุ๋มเจอเฮียแล้วใช่ไหมครับ
อ้าวคุณนุกเฮียมาแล้วเหรอเจ๊ยังไม่เห็นใครเลยนะ เจ๊ยังไม่เจอเฮียเลยจ้ะ
พวกคุณเจอผมนานแล้วเหรอครับ ดูถูกผม ทำเหมือนกับผมไม่ใช่คน
หมายความว่ายังไง คุณนุ๊กคะ ไอคนจรจัดมันพูดอะไรของมันคะ
เขาไม่ใช่คนจรจัดหรอกครับ แต่เขาคือ เฮียเตอร์ลูกเจ้าของร้านทอง
ฮะ ลูกเจ้าของร้านทอง ลูกของเสี่ยตองเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แหมเฮียปลอมตัวซะเนียนเลยนะครับเนี่ย แล้วสรุปเฮียจะแต่งงานไหมครับผมจะได้รีบกลับไปบอกเสี่ย
แต่งครับ
แม่คะเขายังแต่งงานกับหนูอยู่ค่ะ
แต่แต่งกับคนอื่นนะครับ ที่ไม่ใช่ครอบครัวสองแม่ลูกใจดำคู่นี้
ครับ
แม่คะเราพลาดแล้ว
ส่วนเธอลูกหมูเธอไปทำงานที่ร้านทองฉันนะฉันจะให้เธอเป็นผู้จัดการร้านส่วนที่อยู่อาศัยเธอไม่ต้องเป็นห่วงฉันมีให้พร้อม
จริงเหรอ ขอบคุณนะ
ไม่เป็นไรลูกหมู เพราะฉันทนเห็นเธอทำงานอยู่กับสองแม่ลูกนี้ไม่ได้อีกต่อไป ไปกันเถอะคุณดุ๊กเราเสียเวลามามากพอแล้ว
ครับเฮีย
ลูกหมูเจอกันที่ร้านนะ
โอเค ไปแล้วนะคะ เจ๊จุ๋ม สวัสดีค่ะ
ยินดีดูมันเยอะแม่
แม่หนูเสียดายอ่ะ หนูไม่แต่งกับลูกเจ้าของร้านทอง
แม่ก็เสียดายดูสิ ของหายว่าไปกับตาเลยโอ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน